ภรรยาเอสกันตพงศ์เคลื่อนไหวขอให้ช่วยอธิษฐาน หลังสามีวูบหมดสติกลางงาน จากกรณีที่เอสกันตพงศ์นักแสดงและพิธีกรข่าว วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ทางผู้จัดการส่วนตัวแจ้งว่าหนุ่มเอสอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แพทย์จึงขอดูอาการวันต่อวันทางด้านผู้จัดการส่วนตัวยังบอกอีกว่า หนุ่มเอสสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว แต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกเป็นห่วง ทางแพทย์เองก็ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ทั้งในและต่างประเทศก็ต้องยกเลิกไปก่อนทั้งนี้ทางด้านคริสติน่าภรรยาของหนุ่มเอสก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ใน ไอ จี Story โดยระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลได้ว่า โปรดช่วยอธิษฐานให้พวกเราด้วย เราต้องสู้กับมันได้ที่รัก คุณแข็งแรงอยู่แล้ว ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้าไปร่วมส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ